ปู่ตาพร้อม มื้อนั้นน่ะ เปิดประตูเล้านำมื้อนั้น ม่วนกุบทีบแล้วมื้อนั้น นะ สงสัยสิไปทางบ้านเจ้าพุ้นละ <laughs> สิบ่ฮอดบ้านข่อยบ่มื้อนี้ โอ๊ย บ่ทันอยากให้มาดอกมื้อนี้ น้อยคือเว้าให้หมู่ฟัง ก็ไปแต่น้อยๆ ไปสุรินทร์ ไปเทื่อเดียวเท่านั้นล่ะ ไปตั้งแต่อยู่ ป.3 ป.4 พุ้นล่ะ ไปนำแม่ชีสมะ ข้อยก็ได้ยินแต่เพื่อนเว้าว่าทางขอนแก่นก็คาเวียกคาธุระหลายอย่างค่ะพี่น้อง ก็หาแต่มานี่ละจ้า เพื่อนๆ จ้า ผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็เชิญเด้อค่ะเด้อ ปื้อๆ อยู่ น้ำออกแกงอะละ ปานนี้ผูกมือดำปื้อๆ แต่ว่าบ้านข่อยได้มาขอขึ้นเวทียืนยันตัวตนอีกรอบนะคะ เพื่อนๆ มื้อนี้มาสายแน่ค่ะ ตกดีๆ อะนะ ตกพร้อมเจ้าน่ะ เพิ่นก็ว่าแล้ง เพิ่นว่าทางบ้านเพิ่นก็ได้ ยากอยู่พี้ ก็บ่ว่าไผเนาะ อยู่ไสยากหั้น คือว่าละ เวียกการงานสร้างไผกะ กันยังบ่พอเลยเป็นพี่เป็นน้องกันอีก ยินดี ยินดีค่ะ เพื่อนๆ ทุกๆ ท่าน ว่าคันฝนมาใกล้นี่ก็สิได้ลงไลฟ์เด้พี่น้องเอ้ย คุณเสน ผู้ มื้อนี้ยากก็มาตามยากละเนาะ มื้อใดบ่ยากก็ได้มาตามปกติค่ะ ผิวตาสา สวัสดีจ้าแม่ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณน้องนางจ้า แม่แดง สวัสดีจ้า เจ้าเนียน <laughs> รู้จักทางมาบ้านอยู่บ่ เจ้าแฮ่งไกลกว่าข่อย ข่อยก็ยังว่าค่อยเห็นอยู่ ฟ้าฮ้องทางพุ้นนี่ คุณเพื่อนจ้า สวัสดีค่ะ เพื่อนจ้า สวัสดีค่ะ คุณเพื่อนคนสวยจ้า เป็นไดเนาะ อยู่ท่าพุ้นละ ค่อยเห็นแต่อยู่ทางพุ้นละ ทางห้วยลิงโจรพุ้นละ ไปทางพุ้นละ ทางใต้บ้านพ่อสนั่น บ้านเก่าพ่อสนั่นพุ้นละ งูผิวเมฆกำลังรับชมค่ะ ทักทายค่ะ คุณน้องลี่ สวัสดีคุณปริยวรรณนะคะ สวัสดีค่ะ คุณปริยวรรณค่ะ แม่ไพวันก็ขอโตจ้า อาบน้ำก่อน จีรนันท์ ฝากรวมทั้งเพื่อนที่ไม่ได้เป็นครีเอเตอร์ ไม่ใช่ครีเอเตอร์ทั่วโลกด้วยจ้า มื้อนี้แม่ผู้ไทย บ้านสมพ่อ สมอิหยังละ บ้านสมพ่อสีแก้วพุ้น ทางพุ้นดำปื้อๆ อยู่ คุณพ่อสนั่นก็สวัสดีครับ คุณสำราญ อินพักแว่นนะครับ สวัสดีครับ คุณย่าแดงกับคุณพี่ทานข้าวเที่ยงกับอะหยังน้อ ว่าซั่น โอ้ย มื้อนี้นั่นยังว่า ได้อันเก่าพ่อสนั่นน่ะดำมาปื้อๆ แล้ว ทางสมพ่อสีแก้วพุ้น บ้านเฮายังแดดอยู่ ฟ้าฮ้องตึมๆ อยู่ ยังว่าคันเว้าพื้น คุณพ่อข่อยก็อยู่บ้านหนองกระปาดนั่นล่ะ คุณพ่อสนาน กินข้าวหรือยัง ว่าแดงเขาว่า ทางอัน อิหยังล่ะ ทางอันวางหัวปีที่มันตกปื้อๆ อยู่ น้ำออกแกงอะละ ปานนี้ผูกมือดำปื้อๆ แต่ว่าบ้านข่อยเด้ มีทั้งกาแฟ มีทั้งน้ำชากาแฟเด้อจ้า พุ้น มีไอศกรีมพร้อมเด้ เสิร์ฟเลยค่ะ เสิร์ฟทางพี้ ข่อยอยู่โซนทางอำเภอเลิงนกทามาทางพี้ จอยลิงซิ่ง ไอ้นี่ล่ะ หรือเปลี่ยนใหม่ล่ะบ่เพื่อน แม่กองศรีทราบมากกำลังรับชมค่ะ เชิญ ซ้ายเกี่ยวไปเกี่ยวมาก็ได้ จังว่าข่อยว่า เอา คือนามสกุลดอกบัว ผู้หนึ่งชื่อสนั่น ผู้หนึ่งชื่อลั่นทม <laughs> ค่ะ คุณพ่อสนาน กินข้าวหรือยัง ว่ามีฝนกำลังมืดมาเด้อจ้า ว่าซั่น <laughs> คุณปริยาวัน มื้อวานข่อยแฮ่งเปิดเอาตอนใดแล้ว มื้อวานนี่ข่อยขึ้นอยู่ตำมะละกอ เพิ่นว่าสวัสดีไปเนาะ คุณลั่นทมดอกบัวเป็นเพื่อน เป็นพี่อยู่ทางเลิงทางมุกทางนี่ ฝนบ่ตกค่ะมื้อนี้ อยู่แถบนี่ว่า อยู่แถบแถวอันนิคมมานี่ แถวเลิง <laughs> เอา คือเป็นกล้องหลังล่ะบัดนี้พี่น้อง <laughs> เปิดบ้า คันมาใกล้นี่ก็สิได้ลงคือว่าแหละ แต่ว่าเดี๋ยวนี้แถวบ้านข่อยนี่ แถวนาข่อยนี่ แดดแจ่มอยู่ค่ะ น้องนางจ๋า พ่อสนั่นอิ่มข้าวแล้วเขาว่าจังใดล่ะหึ กินข้าวอิ่มแล้วว่าจังใดล่ะ ขอ <laughs> เจ้าไปพุ้นเจ้ากะสิจุมกะโมสิบายเนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณจอยลิง ไปไสมาหว่างหนึ่งหั่นน่ะ เปิดบ้านกะบ่ค่อยมีเพื่อนว่าซั่น โอ้เลอ ข่อยกะฟ้าวมาเอาอันหญ้าให้งัว ข่อยกะยินดีค่ะ ยินดีที่ได้รู้จัก และก็ยินดีที่ได้ดองพร้อม เบ้ย ฉลองสะเมา พู้น ฟ้าฮ้องในบาดนี่ กะฟังอยู่ ว่าขอว่า ขอบคุณนะคะ คุณเพื่อนๆ ทุกๆ ท่านทุกๆ คนค่ะ คุณสำราญก็สวัสดีกับคุณพ่อสนั่นนะคะ คุณพ่อดองสนั่นกัน <laughs> โอ้ย ข่อยหัวคักๆ ซะเถาะ เออ เอาแม่นข่อยหัวหยัง ดอกบัว ลุงสนั่นเอาไก่มาต้มด้วยเด้อ ว่าซั่น <laughs> ว่าจะน้องนางจ๋า พ่อสนั่นอิ่มข้าวแล้วเขาว่าจังใดล่ะ หึ กินข้าวอิ่มแล้วว่าจังใดล่ะ ขอสุดยอดแห่งความม่วน ประเพณีทางนี่อีหลีเด้ เดือน 3 ออกใหม่ 3 ค่ำนี่แล้ว ครับแม่อุทัย ว่าซั่น <laughs> เพิ่นเปลี่ยนชื่อให้ข่อยได้พี่น้องอาจ้า ขอบคุณเด้อค่ะ มาอยู่บ้านพี้บ่ หรืออยู่กรุงเทพฯ ซั่น คุณลันทม เหมือนชื่อผู้หญิงจังเลย ว่าซั่น ครับผม ว่าซั่น คุณลันทมว่าครับผม คุณสนั่น โอ้ย สนั่นกับลันทม เปิดบ้าน อย่าเพิ่งบังข่อย คุณเชื่อมต่อเอ้ย แม่ไพรวาน เปิดบ้าน คุณแม่ไพรวานทักทายกับคุณลี่ปทุมนะคะ พ่อสนั่นดอกบัว มีหยังล่ะ คือลบ ข่อยทมอ่านอยู่ กะเฮ็ดไปซั่นล่ะ ตามหน้าที่เฮาเนาะ พ่อสนั่นเนาะ นานแล้วครับ ว่าซั่น อ๋อ เหิงแล้วติ จ้า ยินดี น้อยคือเว้าให้หมู่ฟัง ก็ไปแต่น้อยๆ ไปสุรินทร์ ไปเทื่อเดียวเท่านั้นล่ะ ไปตั้งแต่อยู่ ป.3 ป.4 พู้นล่ะ ไปนำแม่ชี สำคัญกันซ้ำนี่ก็ดีใจแล้วล่ะ ที่เพื่อนมาหากันเนาะ <laughs> คันนะว่าแม่ผู้ไทยขึ้นบ่ตรงเวลา เพื่อนก็ยังมาหาอยู่ โอ้ย ขอบคุณมากมายเลยค่ะ <laughs> ได้เป็นดองกันเนาะ โอ้ย คือดีแท้เนาะ บาดนี้พ่อดองเอ้ย <laughs> หญ้าไว้ให้มันซะก่อน จึงได้มาขึ้นเฮ็ด เฮาก็ต้องเอาเวียกหลักเฮาซะก่อนเนาะ <laughs> แม่แดงเอ้ย ข่อยเอาไปเอามา อันพ่อสนั่นนี่เป็นพ่อดองข่อยคักแน่เลยเด้อบาดนี้ <laughs> สีไข่แน่ สีหวดสีห้วยมาแน่จักหน่อย พอเปียกพอซุ่มอยู่ ถามว่าแฮงบ่ บ่ ข่อยมาได้สามรอบแล้วว่าซั่น <laughs> ขอบคุณค่ะ อีกประมาณจัก 4 นาทีเนาะ ก็สิได้คืนเวลาให้เพื่อนๆ เนาะ เพราะว่าแม่ผู้ไทยก็มาดูแล้วเนาะ เพื่อนๆ จ๋า ก็ได้ ไปอยู่ไสก็ยากหาเนาะ ก็คือจั่งข่อยนี่ล่ะ ทีแรกก็ว่าสิเปิดบ้านตอนเที่ยง เอาไปพู้นทางพู้นนั่นอีดีแล้ว แต่โดนเนี่ยเป็นชั่วโมงละอยู่ทางพู้น